โครงการนี้นะคะอยู่ที่ Hurstville นะคะ โครงการนี้เสร็จแล้วนะคะ พร้อมย้ายเข้านะคะ First Home Buyer นะคะ ไม่ต้องจ่าย stamp duty แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่า LMI นะคะ ดาวน์เพียง 5%ได้นะคะ รายละเอียดเอกสารต้องมาคุยกันนะคะ 1-3 ห้องนอนนะคะ ราคาเริ่มต้น 640,000นะคะ ทุก unit มีที่จอดรถนะคะ ตึกนี้มีจิมด้วยนะคะ ใครชอบออกกำลังกายนะคะติดกับ park เลยนะคะ แล้วตึกนี้ชั้นสูงๆนะคะ ก็จะเห็นวิวแค่ชั้น 5 ขึ้นไปนี่ก็จะเห็นวิวนะคะ ใครชอบธรรมชาตินะคะ วิวสวยๆ ต้องโครงการนี้เลยนะคะ มีโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะคะ Selective School นะคะบางคนที่ลงทุนเช่าบ้านอยู่แถวนี้นะคะ เพื่อที่ต้องการให้ลูกอยู่โรงเรียนดีๆนะคะ มี Train station 2 Train station นะคะ Hurstville Train Station แล้วก็ Allawah train station นะคะ แต่โปรเจกต์นี้เดินใกล้ Allawah train station Hurstville เดินเพียง 7 นาทีนะคะ แล้วมีซูเปอร์มาร์เก็ต Woolworths และ retail shop มากมายนะคะ อยู่ที่ชั้น ground floor นะคะ Westfield shopping centre เดินเพียง 7 นาทีนะคะ สะดวกสบาย ย่านนี้ของกินมากมาย โดยเฉพาะอาหารเอเชียนะคะ ขับรถไป Sydney CBD เพียง 25 นาทีนะคะ แล้วรถไฟก็มาตลอดนะคะ โครงการนี้นะคะอยู่ใน location ที่สะดวกสบาย หาคนเช่าง่ายนะคะ แล้วทีมเปิ้ลนะคะ มีทีมโบรกเกอร์ที่มีประสบการณ์นะคะ ใครสนใจที่จะปรึกษานะคะ ปรึกษาฟรีก็ติดต่อได้เลยนะคะ